สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้รายการ three sis เหลืออีกแค่ two sis เหมือนเดิมค่ะ
ดูซิ ค่ะ
ก็เราห่างหายไปนานนะคะ วันนี้ก็เลยกลับมาทำคลิปวิดีโอมาให้คนที่กำลังติดตามอยู่ แล้วก็คนที่ไม่ได้ติดตาม
และ แบบว่าแบบบังเอิญมาเจอ
บังเอิญมาเจอนะคะ
ค่ะ
ก็เป็นวันนี้ก็จะมาสอนทำเล็บค่ะ
แบบนี้
แบบนี้ก็ทำง่ายๆค่ะ บังเอิญเจอในหนังสือนิตยสารเล่มหนึ่งค่ะ เห็นเขานางแบบทาก็เลยจะลองมาทาให้ดูกันนะคะ เดี๋ยวก็เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ที่ทำให้ดูก็เป็นวิธีง่ายๆนะคะ สามารถทำเองได้ที่บ้านค่ะ ก็ใช้สีทาเล็บแค่สามสีค่ะ ก็รองพื้นอย่างที่ทำให้ดูนะคะ ก็รองพื้นก่อนใช้เบส แล้วก็ใช้สีไล่สามสี จะใช้สีอะไรก็ได้ค่ะ แล้วแต่ชอบค่ะ
อืม
สามสีแล้วก็ลงตัวเคลือบค่ะ แค่นี้ก็เสร็จค่ะ
ใสๆน่ารักน่ารัก
สวยงาม น่ารักค่ะ
ค่ะ
สามารถแมทกับชุด แล้วแต่จะใส่สีอะไรค่ะ
ค่ะ
ค่ะ วันนี้รายการ three sis ก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามเรามาตลอดค่ะ
และก็ไม่ได้ติดตามด้วยค่ะ
ค่ะ วันนี้ก็ขอจบรายการเพียงเท่านี้ค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะบ๊ายบายเฮ้ยพี่มาแล้วมาแล้ว
อ่ะ
เร็ว